ขบวนนี้นะครับเป็นขบวนรณรงค์นะครับรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 เมษายน 2555 นะครับ ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 8 เมษายน 2555 เวลา 08.00 น. ถึง 15.00 น.ณ หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านท่าน รักเชียงใหม่รักประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ หนึ่งคนเข้าคูหา กากบาทได้6คน เทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับ นักศึกษานะครับ ของราชมงคลนะครับ จัดกิจกรรมรณรงค์ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ในวันนี้นะครับเพื่อกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ให้มากที่สุด นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เดิน รณรงค์นะครับ ทั้ง4แขวงนะครับสำหรับแขวงกาละในวันนี้ก็ขอเชิญชวน ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ ในวันที่ 8 นะครับอาทิตย์ที่ 8 เมษายน 2555 เวลา 08.00 น. ถึง 15.00 น.